แต่บางพวกนึกถึงบุญไม่ออก แล้วก็ไม่มีใครทำบุญให้ พวกนี้กายจะหนัก จะเป็นพวกสัมภเวสี เมื่อคิดจะกลับบ้านก็ตั้งตะเกียกตะกายกลับบ้าน บางพวกก็ทำตัวเหมือนว่ายังเป็นมนุษย์ คืออาศัยขึ้นรถของมนุษย์กลับบ้าน พวกที่ยังไม่รู้ตัวว่าตาย เมื่อกลับไปหาครอบครัว แล้วคุยกับใครไม่รู้เรื่อง ก็เลยรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกหงุดหงิดทำให้สภาพกายละเอียดเริ่มเปลี่ยนไปเป็นมีกลิ่นคล้ายศพที่เน่าเหม็น บางคนที่บอก เอ๊ะ เหมือน เอ๊ะ ทำไมเรากลับจากงานศพมา เอ๊ะ มันทำไมมีกลิ่นเหมือนกลิ่นศพตามมาในรถ ต้องเคยได้อย่างนี้มั่ง ไหนใครเคยได้กลิ่นมั่ง อ่า ใช่เลยนั่นแหละ จึงทำให้หมู่ญาติได้รับกลิ่นนั้นได้ เหมือนมีกลิ่นของศพวนเวียนอยู่รอบตัว บางพวก มีจิตใจดีขึ้นมาหน่อย ก็จะมีกลิ่นเหมือนกลิ่นธูป อ่า อาใครเคยได้ยินได้กลิ่นธูปมั้ง หลังจากที่กลับมาจากงานศพแล้วเนี่ย หรือมีคนตาย ไหนยกมือสิจ้ะ อ่า นี่แหละ จิตใจดีหน่อย บางพวกนี่เยอะแล้วนี่หลายพวกแล้วนั่นเนี่ย ที่หมู่ญาติอุทิศบุญกุศลไปให้ ได้รับบุญแล้วก็เป็นกายละเอียดชั้นดี จะเป็นกายละเอียดชั้นดี ก็จะทำให้หมู่ญาติ ได้กลิ่น เหมือนกลิ่นของหอม เมื่อเวลาผ่านไปได้สี่ห้าวัน ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มรู้ตัวว่า ตนเองตายแล้ว ในช่วงเวลาที่รู้ตัวว่าตายแล้วก็จะแบ่งเป็นสามพวกใหญ่ๆ นี่เห็นไหมจ๊ะ มันเยอะเหลือเกินนี่นะแบ่งออกไปอีกสามพวกใหญ่ๆนะพวกที่รู้ตัวแล้ว หนึ่ง พวกกายละเอียดเศร้าหมองก็จะนั่งซึมเศร้าคอตก กายละเอียดเศร้าหมอง จะซึมเศร้าแล้วก็คอตก เซ็งชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จะทำอะไรยังไงสอง พวกที่สับสน ไม่รู้จะทำอย่างไร ก็จะเดินไปเดินมาวนไปวนมาอยู่บริเวณนั้น ไม่รู้จะทำอะไร สาม พวกที่พยายามนึกถึงสิ่งที่ตนเองเคารพนับถือ บ้างก็อยู่เดียว บ้างก็อยู่เป็นพวกพวก ผู้ที่ตรึกระลึกถึงบุญถึงพระรัตนตรัยก็จะมีกายที่ผ่องใส มีรัศมีออกมามากกว่าพวกอื่นๆพวกที่ใจเศร้าหมอง เมื่อใจเศร้าหมองมากขึ้นเรื่อยๆต่างกันตอนแรกนะไอ้นั่นหมองทันทีหมองหมองเป็นอาจินกรรม ไอ้นี่ไอ้นี่หมองขึ้นเรื่อยๆในเจ็ดวันเนี่ยหมองหมองไปเรื่อยๆก็จะถูกดูดหายแวบไปเกิดในนรกขุมต่างๆตามกำลังบาปของตน พอหมองก็ไปดูดบาปที่ตัวทำเอาไว้เนี่ย นี่ไปเจอแห่ๆเนี่ยเห็นไหม เจอนายนิรยาบาลนะจ๊ะ แต่โดยส่วนใหญ่ยังนึกถึงบุญไม่ได้ นึกถึงบาปก็ไม่ออก ยังงงง ทำอะไรก็ไม่ถูก จะอยู่ณบริเวณที่ตายจนถึงวันที่เจ็ดอ้าว ภายหลังจากตายนั้น นับจากวันเวลาที่เสียชีวิต คือพอตายปุ๊บนับวินาทีนั้นไปเลย รวมเป็นชั่วโมงของโลกได้หนึ่งหกแปด ชั่วโมงเจ็ดวัน พวกที่โซซัดโซเซกลับบ้าน นี่คือพวกที่เป็นกลางๆนะ ตามทันไหมจ๊ะ พวกที่โซซัดโซเซกลับบ้าน พอครบหนึ่งหกแปดชั่วโมงก็จะแวะกลับมาณบริเวณที่ตัวเองเสียชีวิต และทันใดนั้นเอง ในนาทีแรก หนึ่งหกแปดจุดหนึ่ง ในหลังจากหนึ่งหกแปดไปได้ณวินาทีนั้น ผู้ที่เสียชีวิตจากคลื่นยักษ์ต่างก็มีคติที่ไปที่แตกต่างกัน บางพวกก็จะถูกเจ้าหน้าที่นำตัวไปยังยมโลก เจ้าหน้าที่ต่างก็ช่วยกันคุมตัวสัตว์นรกมายังประตูยมโลก แล้วก็นำสัตว์นรก มายังหน้าลานนั้น คอยฟังก็ร้องกันละงมกันเลยอยู่ตรงนั้นเนี่ย ร้องกันละงม แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็เรียกเข้าไปเรื่อยเลยเรียกเรียกบัญชีมันไปปรากฏอยู่นั่นแหละ ผ่านเข้าไปในโรงพิพากษา ผ่านประติมากรรมยมโลกที่มีแต่อาวุธทั้งนั้น ข่มขวัญกันตั้งแต่แรกแล้วดีที่ฟอลงไปเรื่อยๆฟอฟอฟอ จากนั้นสัตว์นรกจะต้องรอการพิพากษาจากท่านพญายมราชอยู่หน้าบัลลังก์ โอ้ยพอมาถึงตรงนี้นี่นะ จะมียศถาบรรดาศักดิ์อะไรถูกลิบไปหมดแล้ว ใหญ่ใหญ่ แค่ไหนใหญ่น้อยกว่าโลง พอมาถึงหน้าบัลลังก์นี้นะ เล็กลงไปอีก เล็กกว่าโลงลงไปอีก เล็กลงไปเรื่อยๆเลย ตอนมีชีวิตอยู่เขาเรียกท่าน แต่พอไปตรงนั้นเขาเรียกสัตว์นรก มันแปลกทีเดียวเลย ว่าพวกที่มีบุญน้อยก็ไปเกิดเป็นลูกเทวดาอยู่บริเวณนั้น ส่วนพวกที่มีบุญมากขึ้นมาก็จะเห็นทางสว่างปรากฏขึ้นต่างก็เดินไปตามทางสว่างนั้น บางคนก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวานี่ซ้ำเดิม บางคนก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรในชั้นจตุมหาราชิกา และบางคนก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรที่ชั้นดาวดึงส์จ้า